สวัสดีค่ะทุกคน เสียงชุดสุดท้ายก็เป็นเสียงยากอีกชุดหนึ่งนะคะ มีวิธีการเขียนสองแบบเช่นเดียวกัน แต่เป็นเสียงเดียวกันค่ะ เราได้เรียนเสียงเอออือ หรือเสียงเออ รอบนี้จะเป็นเสียงที่คล้ายกับเสียง เอย ลี่ไม่สามารถจะบอกได้ค่ะว่ามันคือเอยหรือไอ จริงๆแล้วถ้าจะเอาให้ถูกต้องเสียงมันจะเป็นเสียงเหมือนสระแอะ ตามด้วยยอยักษ์ ลองมาฟังดูค่ะ จากคำแรกเลยค่ะ คำนี้ก็มีความหมายนะคะ คำนี้แปลว่าไข่ เอ เอ คำนี้ เหมือนกัน เอ เอ ถ้าใครรู้สึกว่าเอ๊ะสระเอนี่มันออกยังไงยังยากอยู่ ให้พยายามออกคำว่าเอยให้ได้ก่อน เอย เอยเหมือนการร้องเพลงไทยเดิมเอิงเงยชาเอิงเงยเงยคือเสียงเอยนั้นนะคะ จะใกล้เคียงกับเสียงนี้ที่สุด นี่มาดูคำกัน ice ice คำนี้ krijgen krijgen รีบตกเสียง K ไปค่ะเมื่อกี้ krijgen krijgen คำนี้เราต้องใช้แน่นอนเพราะเรากินข้าวบ่อย rijst rijst lijden lijden vrij vrij prijs prijs kijk kijk snijden snijden Trein trein คำนี้เราใช้บ่อย เพราะฉะนั้นมาพูดช้าๆกันค่ะ เตร แล้วก็เอ เยก่อนจะตามเสียงเน trein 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 ต่อมาค่ะ style style ยากนิดนึงลี่ยังพูดแทบไม่ได้เลยเพราะมันลงท้ายด้วยตัว L ซึ่งเป็นเสียงค่อนข้างเบา คำนี้ น่าจะปรับเซียนที่สุดแล้ว เพราะมีทั้งเสียง S C H schrijven schrijven sh c r แล้วก็ y ก่อนจะไป fen schrijven schrijven และสุดท้าย peiling peiling หวังว่าคงจะช่วยได้เยอะนะคะ มาพร้อมๆกันอีกครั้งหนึ่ง ijs krijgen rijst lijden vrij prijs kijk snijden trein stijl schrijven peiling สวัสดีค่ะ。